มีการเล่าว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเปรยในที่ประชุมในบ้านป่าเนี่ยว่ามีบิ๊กตอเต่าคนหนึ่งเป็นน้องรักของพลเอกประวิตรเดิมเนี่ยก็บอกว่าให้พี่ป้อมอ่ะทำพรรคพลังประชารัฐไปเลยทำพรรคพลังประชารัฐไปเลยให้เป็นพรรคของขั้วอนุรักษ์นิยมในวันนี้นะคะมีการมองว่าพลเอกประวิตรเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยได้คุยสายตรงๆกับคุณทักษิณหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่มีการ confirm ก็คือการคุยระหว่างพลเอกประวิตรกับคุณทักษิณเนี่ยมีตัวกลางนั่นก็คือคุณหญิงอ้อพจมานนั่นเองที่เป็นตัวกลางในการพูดคุยกับอีกหนึ่งบุคคลที่ก็ถูกมองว่าเป็นตัวกลางในการพูดคุยหรือไม่นั่นก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าว่าในปีหกเจ็ดนั้นจะมีการเขย่าทางการเมืองเกิดขึ้นโดยเฉพาะการกลับมาของคุณทักษิณที่จะต้องจับตาดูขั้วอำนาจต่างๆที่จะต้องไปต่อรองและแชร์อำนาจกันใหม่หนึ่งในนั้นคือขั้วอำนาจของบ้านป่ารอยต่อที่ต้องเชื่อมสัมพันธ์และ connection กับบ้านจันทร์ส่องหล้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเรียกว่าเป็นสัปดาห์ท้ายปีแล้วนะคะที่เราได้มาพูดคุยการเมืองในวันนี้กันแต่เหตุการณ์บ้านเมืองยังคงดำเนินต่อไปค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาเล่าความเคลื่อนไหวของบ้านป่ารอยต่อที่นำโดยบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะย้อนกลับไปหลังเลือกตั้งนะคะบิ๊กป้อมก็อยู่ในอาการที่เสียศูนย์พอสมควรนะคะหลังจากที่พรรคพลังประชารัฐนั้นได้จำนวนเก้าอี้สสมาไม่ได้เข้าเป้าตามที่ตั้งใจไว้และไม่คุ้มกับทั้งทรัพยากรและแรงที่ลงไปเรื่อยมาถึงปรากฏการณ์การที่คุณเศรษฐาทวีสินได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจากนั้นพลเอกประวิตรก็เรียกว่าโลโปรไฟล์และหายเงียบไปทางการเมืองอาจจะเป็นเพราะปรากฏการณ์ก่อนหน้านี้ที่มีการมองว่าพลเอกประวิตรประวิตรนั้นก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกแต่สุดท้ายแล้วดีลที่จะให้พลเอกประวิตรเป็นนายกนั้นก็เป็นอันล่มไปสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าคุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยมีพรรคพลังประชารัฐไปร่วมรัฐบาลด้วยโดยมีบิ๊กบอสพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรไปเป็นรัฐมนตรีร่วมครม.เป็นตัวแทนของบ้านวงสุวรรณแต่ที่น่าสนใจในขณะนั้นสวที่ถูกมองว่าเป็นสายบ้านป่ารอยต่อก็ไม่ได้ยกโหวตให้กับคุณเศรษฐาก็ถือว่าเป็นรอยร้าวแรกๆที่เกิดขึ้นระหว่างบิ๊กป้อมกับทางขั้วชินวัตรที่มีความสัมพันธ์มาเนิ่นนานแล้วตั้งแต่ยุคพรรคไทยรักไทยที่พลเอกประวิตรได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในยุคที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีถึงขนาดที่หลุดจากลายอำนาจไปแล้วก็ได้กลับเข้าสู่ลายอำนาจได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในยุคนั้นด้วยพลังของบ้านจันทร์ส่องหล้าที่มีคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์ในขณะนั้นนะคะที่ทรงพลังอย่างมากในการดึงและสนับสนุนให้พลเอกประวิตรได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.ด้วยแน่นอนว่าสายสัมพันธ์ระหว่างคุณหญิงอ้อกับพลเอกประวิตรยังคงมีอยู่ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนจนถึงปัจจุบันนี้นะคะในวันนี้นะคะมีการมองว่าพลเอกประวิตรเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยได้คุยสายตรงๆกับคุณทักษิณห หรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่มีการ confirm ก็คือการคุยระหว่างพลเอกประวิตรกับคุณทักษิณเนี่ยมีตัวกลางนั่นก็คือคุณหญิงอ้อพจมานนั่นเองที่เป็นตัวกลางในการพูดคุยแต่กับอีกหนึ่งบุคคลที่ก็ถูกมองว่าเป็นตัวกลางในการพูดคุยหรือไม่นั่นก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งร้อยเอกธรรมนัสนะคะเคยอยู่พรรคไทยรักไทยมาก่อนดูแลพื้นที่ในกรุงเทพมาเมื่อสมัยยี่สิบกว่าปีก่อนนะคะร้อยเอกธรรมนัสก็เคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อนด้วยก่อนที่จะย้ายมายังพรรคพลังประชารัฐและแผ่บารมีจนขึ้นเป็นเลขาธิการพรรคและในปัจจุบันนี้ก็ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแน่นอนว่าร้อยเอกธรรมนัสนั้นมาอยู่กับลุงป้อมนั้นก็เปรียบเหมือนเสาวิหารสองเสานะคะที่จะต้องอยู่ห่างกันบ้างเพื่อให้วิหารนั้นขึ้นตรงก็จะเห็นลักษณะของท่าทีระยะห่างระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับพลเอกประวิตรแต่ในอีกแง่หนึ่งนะไอ้ความห่างตรงนี้เนี่ยก็นำมาซึ่งว่าสุดท้ายแล้วจะเกิดการที่ร้อยเอกธรรมนัสตีตัวออกห่างพลเอกประวิตรและพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ที่จะไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยเพราะมีกระแสข่าวมาตลอดว่าสสในมุ้งของผู้กองนั้นอาจจะไปอยู่พรรคเพื่อไทยในอนาคตก็เป็นได้ช่วงที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นว่าร้อยเอกธรรมนัสนั้นอาจจะมีท่าทีที่ไม่ได้ค่อยได้เข้าหาพลเอกประวิตรเท่าใดนักไม่ค่อยได้ไปร่วมงานกับพลเอกประวิตรเท่าใดนักไอ้ตรงนี้ค่ะก็ทำให้ถูกมองว่าเป็นระยะห่างระหว่างพลเอกประวิตรกับร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่ในขณะนี้ก็มีการมองว่าพลเอกประวิตรกำลังทำปฏิบัติการกระชับอำนาจภายในพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับพลเอกประวิตรเคยประกาศว่าจะลาออกจากสสนะคะแล้วก็ไปอยู่เบื้องหลังทางการเมืองแทนแต่ในปัจจุบันนี้พลเอกประวิตรก็ไม่ลาออกจากสสยังคงทำหน้าที่สสบัญชีรายชื่อหนึ่งเดียวของพรรคอยู่นั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้ก็ต้องจับตาดูว่าการที่พลเอกประวิตรยังรักษาสถานะการเป็นสสเนี่ยจะเพื่อหวังผลสิ่งใดในอนาคตห่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกาต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาพลเอกประวิตรก็กลับมาฮึดอีกครั้งหนึ่งจากขุนพลบริวารรอบกายที่ส่งเสริมสนับสนุนพลเอกประวิตรอีกครั้งหนึ่งให้ขึ้นมากระชับวงล้อมภายในพรรคให้มีเอกภาพมากขึ้นเพราะที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นว่าพรรคพลังประชารัฐก็จะดูนิ่งๆเงียบๆไปห่วงหนึ่งหลังจากที่คุณเศรษฐาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีการกลับมาของพลเอกประวิตรครั้งนี้นะคะก็มีการเรียกระดมพลให้มาทานข้าวให้มาประชุมพรรคที่บ้านป่ารอยต่อกันก็เท่ากับว่าเป็นการเช็คชื่อไปในตัวด้วยก็เป็นที่ชัดเจนว่าในบรรดาสสบ้านใหญ่นะคะก็ยังคงเป็นปึกแผ่นและเหนียวแน่นอยู่กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแน่นอนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาส่วนหนึ่งเพราะบิ๊กป๊อดพลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ยมีสไตล์การทำงานที่แตกต่างจากพลเอกประวิตรบิ๊กป๊อดพลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากนักไม่ได้มีความเป็นนักการเมืองมากเท่าใดนักผิดกับบิ๊กป้อมเนี่ยที่สามารถให้พระเดชพระคุณและสามารถที่จะดูแลทุกคนจำทุกรายละเอียดได้มากกว่าอันนี้เนี่ยก็ทำให้น้ำหนักเวลาที่สสจะหวังพึ่งหรือสสมองมาก็อยากให้พลเอกประวิตรมาเป็นผู้นำพรรคในการที่จะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันและมาในห้วงเวลาที่ร้อยเอกธรรมนัสก็มีท่าทีที่ห่างๆจากพรรคไปด้วยแน่นอนว่าตรงจุดนี้ค่ะก็เลยทำให้สสพรรคและบรรดาบ้านใหญ่ของพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณตรีนุชเทียนทองคุณสันติพร้อมพัฒน์คุณโอชัยวุฒนาคมานุสรณ์และหลายๆคนก็อยากจะให้พลเอกประวิตรกลับมาเพื่อหลอมรวมให้พรรคพลังประชารัฐกลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่งอีกกระแสข่าวที่มีการพูดถึงในบ้านป่ารอยต่อมีการเล่าว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเปรยในที่ประชุมในบ้านป่าเนี่ยว่ามี บิ๊กตอเต่าคนหนึ่งเป็นน้องรักของพลเอกประวิตรเดิมเนี่ยก็บอกว่าให้พี่ป้อมอะทำพรรคพลังประชารัฐไปเลยทำพรรคพลังประชารัฐไปเลยให้เป็นพรรคของขั้วอนุรักษ์นิยมแน่นอนว่าพรรคอนุรักษ์นิยมในปัจจุบันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าตลาดในการเมืองไทยเนี่ยยังขาดพรรคลักษณะนี้ที่เข้มแข็งอยู่แน่นอนว่าพรรคลิเบอรัลพรรคเสรีนิยมก็เป็นของพรรคก้าวไกลพรรคขนาดใหญ่ที่เป็นลักษณะของปากท้องเป็นลักษณะของเศรษฐกิจก็อยู่ที่พรรคเพื่อไทยยังขาดพรรคอนุรักษ์นิยมอยู่พรรคอนุรักษ์นิยมในปัจจุบันนี้ก็จะมีประมาณ สองถึงสาม พรรคอาจจะมีของทางฝั่งพลังประชารัฐบ้างแต่พลังประชารัฐก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องจุดยืนอนุรักษ์นิยมแต่พรรคที่มีความชัดเจนเรื่องความเป็นอนุรักษ์นิยมแล้วก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็ประชาธิปัตย์แต่วันนี้เนี่ยประชาธิปัตย์เปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคใหม่คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนทำให้ทิศทางหลายๆอย่างของพรรคประชาธิปัตย์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยและในพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในสภาวะเลือดไหลออกแน่นอนว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็อยู่ในสภาวะแตกแยกนะคะพรรครวมไทยสร้างชาติก็อยู่ในสภาวะที่ขาดผู้นำที่จะสามารถหลอมรวมจิตใจได้เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้รับตำแหน่งที่สำคัญไปแล้วในขณะนี้ก็ทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยขาดจุดรวมใจของพรรคไปก็เหลือแต่พลังประชารัฐในเวลานี้ที่ต้องเป็นการบ้านกลับมายังพรรคพลังประชารัฐว่าจะเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมที่เป็นตัวตายตัวแทนของขั้วอนุรักษ์นิยมได้หรือไม่อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่เกิดขึ้นกับพรรคพลังประชารัฐในปีหน้าและในปีหน้าเนี่ยนะคะพรรคพลังประชารัฐก็จะกลับมาดำเนินกิจการพรรคพอสมควรโดยเฉพาะกรณีเกี่ยวกับการจัดโครงการพลังประชารัฐสัญจรที่เริ่มที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนนะครับแล้วก็จะต่อด้วยจังหวัดหนองคายซึ่งก็เป็นจังหวัดที่เป็นที่ตั้งบ้านใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐนั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยเราก็จะเห็น movement ต่างๆที่เกิดขึ้นของพลเอกประวิตรที่จะกลับมา powerful อีกครั้งหนึ่งในการที่จะสร้างอำนาจต่อรองอะไรต่างๆขึ้นมาในทางการเมืองร้อยเอกธรรมนัสที่อาจจะมีลักษณะของการปันใจไปเพื่อไทยหรือไม่นั้นหรือมีระยะห่างต่อพรรคพลังประชารัฐมากขึ้นนั้นหากจะไปเพื่อไทยก็ยากลำบากในเรื่องหนึ่งคือหากไปเพื่อไทยจริงเก้าอี้รัฐมนตรีเกษตรจะหลุดหรือไม่เพราะก็เป็นกระทรวงที่คนในพรรคเพื่อไทยเองหลายๆคนก็จ้องอยู่การที่ร้อยเอกธรรมนัสได้เก้าอี้รัฐมนตรีเกษตรในส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐนั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็ต้องทำให้ร้อยเอกธรรมนัสชั่งใจพอสมควรว่าจะอยู่กับทางพลเอกประวิตรต่อไปหรือไม่อย่างไรนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะนั่นก็คือกรณีการเปลี่ยนแปลงการเมืองในปีหน้าที่ถูกโฟกัสอย่างมากคือการปรับครม.การปรับครม.นะคะก็มีการมองว่าจะปรับช่วงกลางปีหน้านะคะหลังจากที่ร่างพรบงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยผ่านสภาและประมาณช่วงเดือนเมษาไปก็จะต้องมีการปรับครม.เกิดขึ้นแล้วก็มีการมองอีกนะคะว่าการเมืองจะขยับใหญ่ช่วงปลายปีหน้าเพราะอะไรเพราะปลายปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่คุณทักษิณพ้นโทษแล้วหลังจากเดือนกันยาไปนั่นเองค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือก็จะเป็นช่วงเวลาที่เริ่มมีเค้าโครงของสวชุดใหม่ที่จะทำหน้าที่ขึ้นมาเพราะว่าสวที่มีอำนาจเลือกนายกนี่ก็จะสิ้นสุดวาระในประมาณช่วงเดือนพฤษภา เมษาพฤษภาคมปีหกเจ็ดเนี่ยก็จะพ้นวาระแล้วแน่นอนว่าการเมืองไทยนะคะก็จะต้องถูกจับตาและถูกขับเคี่ยวอย่างมากในปีหน้าโดยเฉพาะก้าวย่างของคุณทักษิณที่จะพ้นโทษในปีหน้าโดยนำร่องด้วยการพักโทษในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะการที่คุณทักษิณได้ออกจากพื้นที่โรงพยาบาลตำรวจหรือออกจากพื้นที่คุมขังของราชทัณฑ์แล้วมาอยู่ที่บ้านพักแทนหรือพ้นโทษแล้วก็ย่อมส่งผลต่อหลายๆคนในทางการเมืองมีการพูดด้วยซ้ำนะคะว่าอนาคตของคุณเศรษฐาก็ต้องจับตาดูว่าจะได้เป็นนายกในระยะเวลาอีกเท่าใดนะคะโดยเบื้องต้นเนี่ยคุณเศรษฐาก็ยังคงได้เป็นนายกอย่างน้อยนะคะคืออีกหนึ่งปีจนถึงประมาณช่วงปลายปีหน้านะคะและอีกสิ่งสำคัญก็คือจะมีการปรับครม.รูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนเพราะมีการพูดด้วยซ้ำนะคะว่าในเวลานี้เนี่ยรัฐมนตรีที่อยู่รายล้อมคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นแค่เพียงตัวสำรองเท่านั้นตัวจริงๆเนี่ยยังไม่มานะคะอันนี้ก็เป็นโฟกัสทางการเมืองที่ต้องจับตาในอนาคตค่ะว่าในปีหกเจ็ดนั้นจะมีการเขย่าทางการเมืองเกิดขึ้นโดยเฉพาะการกลับมาของคุณทักษิณที่จะต้องจับตาดูขั้วอำนาจต่างๆที่จะต้องไปต่อรองและแชร์อำนาจกันใหม่หนึ่งในนั้นคือขั้วอำนาจของบ้านป่ารอยต่อที่ต้องเชื่อมสัมพันธ์และ connection กับบ้านจันทร์ส่องหล้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
SPACEBAR Podcast